สนับสนุนโดย
ใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight
ท่านผู้ชมยังอยู่กับรายการชุมชนคนชอบช่วยนะคะ กลับมาช่วงนี้เราจะพาไปผ่าภารกิจของชุด EOD
ค่ะ
ในการเก็บกู้วัตถุระเบิดนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ชุดนี้เวลามีเหตุเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ เป็นคนที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแทนเรานะคะ
ไปดูหน่อยค่ะว่าวันนี้ยกอะไรมาไว้ที่นี่กันบ้างนะคะ
ค่ะ
สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็แหมอยากจะสัมผัสจังเลย
แอบหวาดเสียวนิดหน่อย
ครับ
แต่จับดูแล้วรู้สึก
ฮะ
ค่ะ
ว่ามีพลังงานบางอย่างนะคะ
ค่ะ ของจริงทั้งหมดนะคะ
ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวมอบช่วงนี้ให้คุณภาสพลเลยกันละกันค่ะ
เชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณนยาคุณรังสีมาครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับยามที่บ้านเมืองมีปัญหาคนร้าย ลงมือก่อเหตุนะครับด้วยการวางระเบิดก็ดีนะครับแล้วก็หน่วยงานนี้ก็จะลงไปปฏิบัติหน้าที่นะครับเป็นหน่วยงานที่อยู่ในกองบัญชาการตำรวจนครบาลวันนี้เรายกมาที่ในสตูดิโอที่นี่เลยนะครับเพื่อจะมาแจ้งเตือนกับประชาชนกันแล้วก็มาพูดถึงเรื่องราวที่จะต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ก่อนจะมาพูดคุยไปชมเรื่องราวนี้ก่อนครับ อาชีพเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกับงานที่เรียกว่าตำรวจรายไหนไม่อยากมาอยู่ในงานกู้วัตถุระเบิดหรือที่คุ้นหูกับหน่วย EOD เพราะการออกไปทำงานแต่ละครั้งนั่นหมายถึงอาจไม่มีชีวิตอยู่รอวันพรุ่งนี้อีกต่อไปการทำงานกับวัตถุระเบิดทุกขั้นตอนต้องเข้มข้นและกล้าตัดสินใจเพราะเสี่ยงกับความตายได้ทุกเมื่อหน่วย EOD ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลหากจะออกไปทำงานแต่ละครั้งความพร้อมถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดทั้งสภาพร่างกายมันสมองและจิตใจภัยร้ายแรงกับสถานการณ์ก่อเหตุของคนร้าย EOD ทำงานอย่างไรประชาชนทั่วไปมีส่วนแจ้งเบาะแสได้แค่ไหนกับเรื่องดีที่ควรรู้ในเชิญมาออกบอกเรื่อง ครับช่วงเชิญมาออกบอกเรื่องดีๆนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับทางด้านพันตำรวจเอกกำธรอุ่ยเจริญนะครับผู้กำกับกลุ่มงานเก็บกู้วัตถุพิสูจน์ ขออภัยนะครับ ผู้กำกับการกลุ่มงานเก็บกู้และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิดกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือว่า EOD สวัสดีท่านครับ
สวัสดีครับ
และสวัสดีนายตำรวจอีก2นายนะครับสวัสดีครับ วันนี้เอาอุปกรณ์มาเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์แต่ละอย่างนี่ เป็นในเนื้องานที่เราไปเจอมาถ้าจะมีเจ้าคนร้ายมาลอบวางระเบิดนู่นนี่นั่นเนี่ยก็คือ
ครับ
ประเภทนี้ทั้งหมดเลย
ก็ส่วนหนึ่งครับ
ส่วนหนึ่ง
แต่อันนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ
อันนี้ปลอดภัยแล้วไม่ระเบิดนะ
ครับ ไม่ระเบิดครับ
คุณรังสีมาคุณนายากลัวเหมือนกันเมื่อสักครู่นี้นะ
ครับ
อันนี้คือเป็นวัตถุระเบิดที่คนร้ายมักจะนำมาก่อเหตุอันไหนร้ายแรงที่สุดครับผู้กำกับครับ
คือจริงๆแล้วจะร้ายแรงหรือไม่เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณดินระเบิดที่อยู่ไว้ในตัวระเบิดนะครับแต่ถ้าดูจากในนี้น่าจะเป็นพวกระเบิดแสวงเครื่องประเภทนี้นะครับเพราะว่าน่าจะบรรจุระเบิดได้สูงที่สุดนะครับน่าจะร้ายแรงแล้วก็มี
ครับ ฮะ อันนี้เป็นระเบิดแสวงเครื่อง
ครับเป็นระเบิดแสวงเครื่องซึ่ง คนร้ายเนี่ยดัดแปลงขึ้นมาจากระเบิดมาตรฐานแล้วก็มาใช้ก่อเหตุอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็น่าจะรุนแรงที่สุดในบรรดาที่นำมานะครับ
อานุภาพมันประมาณไหนครับระเบิดแสวงเครื่อง
อันนี้น่าจะประมาณ50 เมตรนะครับ
รัศมี
รัศมีการทำลายเนี่ยประมาณ50 เมตร
ครับ
รวมถึงสะเก็ดที่กระเด็นออกไปนะครับ
รูปแบบของที่คนร้ายจะก่อเหตุนี่เขาอาจจะไปวางซุกซ่อนไว้
คือจริงๆระเบิดที่เกิดเหตุ ในบ้านเราเนี่ยนะครับหรือในกรุงเทพเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่2จำพวกใหญ่ๆ
ครับ
จำพวกแรกเราเรียกว่าระเบิด แสวงเครื่องหรือระเบิดที่ประกอบจัดทำขึ้นเองบริเวณนี้นะครับจัดเป็นระเบิดแสวงเครื่องหมดนะครับประเภทที่2ก็คือประเภทที่เราเรียกว่าระเบิดมาตรฐานอยู่บริเวณนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ระเบิดมาตรฐานเนี่ยก็คือทำมาจากโรงงานผลิตมาพร้อมใช้งานแล้วก็มีใช้ในหน่วยราชการด้วยส่วนหนึ่งนะครับอันนี้สองแบบนี้สองจำพวกนี้จะก็เกิดเหตุอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็รวมถึงระเบิดที่ทำเองอย่างระเบิดแสวงเครื่องพวกนี้นะครับก็ถูกนำมาใช้ก่อเหตุอยู่เรื่อยๆทุกวันนี้นะครับและแม้กระทั่งมาตรฐาน แล้วก็ที่ล่าสุดเนี่ยก็มีการระเบิดขึ้นนะครับโดยคนร้ายใช้ระเบิดท่อเนี่ยอันนี้ผมก็ให้ท่านดูนิดหนึ่งอันนี้เป็นระเบิดท่อนะครับซึ่ง
เป็นระเบิดท่อ
เราเรียกว่าไปบอม
ครับ
อันนี้ล่าสุดเนี่ยก็เกิดขึ้นบริเวณที่ทางเชื่อมนะครับระหว่างสถานีรถไฟฟ้า BTS นะครับกับทางเข้าของห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนอันนี้ก็ใช้ระเบิดท่อนะครับ
รูปแบบเป็นแบบนี้เลย
ก็ใกล้เคียงนะฮะอันนี้เราก็ทำจำลองให้ดูนะครับก็คือเป็นระเบิดแสวงเครื่องที่ประกอบจัดทำขึ้นเองนะครับอันนี้แต่ใช้ท่อเนี่ยเอามาดัดแปลงแล้วก็ให้มันระเบิดนะครับหรือเราเรียกว่าไปบอม
ใกล้เคียง ฮะ ฮะ ข้างในก็จะมีดินปืนมีอะไรอยู่มีเศษ วัตถุอะไรที่อัดอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับคือจากการไปตรวจที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับก็ไปพบว่าข้างในเนี่ยมันก็มีวัตถุระเบิด อยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็มีสะเก็ดมีลูกปลายหรือรวมถึงมีตะปูอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้สะเก็ดเนี่ยก็ออกไปสังหารนะครับ
อันนี้เรียกว่าไปบอมไปบอมนี่เขาจุดชนวนตรงไหนครับ
คือจริงๆการจุดชนวน มันมีหลายแบบนะครับ
ครับ
มีหลายแบบก็คือจุดด้วยการตั้งเวลาหรือจุดด้วยรีโมทคอนโทรลหรือจุดด้วยโทรศัพท์มือถือหรือจุดด้วยสายชนวนธรรมดาก็ได้ขึ้นอยู่กับวิธีแล้วก็ยุทธวิธีที่คนร้ายเขาคิดว่าจะทำยังไง
อันนี้ไปบอมที่เหตุที่เกิดขึ้นที่ทางเชื่อม BTS กับพารากอน
ครับ ครับ
นะฮะล่าสุดนี้ครับผู้กำกับครับที่ศาลอาญา
ล่าสุดนี่ที่ บริเวณศาลอาญานะครับก็คนร้ายเนี่ยเขาใช้ระเบิดมาตรฐานอย่างนี้นะครับส่วนนี้นะครับเป็นระเบิดมาตรฐานซึ่งมาตรฐานเนี่ยก็มีหลายรูปแบบมาก
ครับ
ตั้งแต่ผมขออนุญาตแนะนำนะครับตั้งแต่ ลูกระเบิดยิงก่อนแล้วกันนะครับขออนุญาตอันนี้ฮะอันนี้เป็นลูกระเบิดขนาด
ครับ
40 มิลลิเมตรที่เราเรียกว่า M79
อันนี้เป็นตามหน้าข่าวก็คุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดีนะฮะ
ใช่ครับก็คือ M79 ที่ใช้ก่อเหตุ
ครับ
ยิงไปนะฮะรัศมีการยิงเนี่ยก็ยิงได้ประมาณ 400 เมตรนะครับแล้วก็ยิงได้ทั้งวิถีโค้งและวิถีตรงตัวของ M79 นะครับ ถัดมาก็เป็นพวกลูกระเบิดที่เราเรียกว่าลูกระเบิดกว้างพวกนี้ครับ ก็มีหลายรูปแบบนะครับมีตั้งแต่ ตัวของลูกระเบิดกว้าง MK2 M67 หรือลูกซ้อมเนี่ยนะฮะลักษณะนี้สำหรับที่เกิดเหตุที่ศาลอาญาก็เป็นลูกระเบิดชนิดสังหารแบบ RGD 5 หรือ RGD 5 ลักษณะลูกระเบิดแบบนี้ครับตัวอย่าง
รูปแบบเป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะที่เกิดที่ศาลอาญารัชดา
ครับ
ครับ RGD Fight
ครับ
นะฮะ รุ่นนี้นี่มาจากประเทศไหนครับ
อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยในหน่วยราชการทหารตำรวจในบ้านเราไม่มีใช้นะครับ
ฮะ
มีใช้อยู่ตามแนวประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับซึ่งบางทีเนี่ย อันเนี้ยมันก็อาจจะมีการเล็ดลอดเข้ามาแล้วก็มาใช้ก่อเหตุเนี่ยนะครับ
ครับ นี่ก็มีน้ำหนักเหมือนกันนะผู้กำกับนะ
ครับ
มีน้ำหนักลักษณะนี้ปุ๊บเนี่ยการขว้างอะไรเนี่ยทำให้หน่วงของความเร็วเนี่ยก็อาจจะไปไกล
ใช่ครับคือ
คือลูกไม่ใหญ่มาก
ครับคือลักษณะการคือลูกระเบิดแบบนี้เขาผลิตมาเพื่อใช้สำหรับในการขว้างเพราะฉะนั้นเนี่ยคือหลักการทำงานเนี่ยจะมีการถ่วงเวลาพอดึงสลักแล้วโยนออกไปหรือกว้างออกไปเนี่ยมันจะถ่วงเวลาประมาณ
ครับ
4-5 วินาทีนะครับแล้วมันก็ระเบิด รัศมีของลูกระเบิดกว้างแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบนี้รัศมีฉกรรจ์เนี่ยผมให้หลักการเรื่องความปลอดภัยไว้ประมาณ 20 เมตรนะครับจริงๆแล้วเรื่องระเบิดเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยนะครับเอาไกลที่สุดเป็นดีที่สุด
ครับ
แต่บางครั้งในพื้นที่ในเมืองเนี่ยมันจำกัดเราก็ต้องอยู่ให้อยู่ในที่กำบังหรือแม้กระทั่งหลบอยู่ให้ไกลที่สุดเป็นดีแต่ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยอย่างน้อยสัก 20 เมตร อย่างน้อยนะครับอย่างน้อยจะปลอดภัยนะครับ
อันนี้อานุภาพ RGD Fight เนี่ยอานุภาพขนาดไหนครับ
จริงๆแล้วเนี่ยตามข้อมูลทางเทคนิคของลูกระเบิดกว้างเนี่ยอยู่ที่ของ RGD5 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15-20 เมตร นะครับแต่ก็คือก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยด้วยว่าพื้นอิฐคอนกรีตที่แข็งอะไรมันก็มีปัจจัยอย่างอื่นที่ทำให้บางทีสะเก็ดกระเด็นออกไปไม่ไกลหรือบางครั้งก็ทำให้สะเก็ดกระเด็นออกไปไกล
ถ้าเป็นบ้านสองชั้นหลังนึงนี่พังหมดเลยไหมฮะ
ไม่ถึงขั้นนั้นครับอันนี้ก็จะเจอหลุมระเบิดนิดหน่อยแล้วก็จะมีร่องรอยสะเก็ดแค่นั้นเองฮะแต่ถ้าเป็นดินระเบิดชนิดมาตรฐานแบบนี้นะครับขออนุญาตแบบนี้แบบที่เป็นดินระเบิดทำลายอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะทำให้เกิด
ไม่ถึงขั้นนั้นใช่ไหม อืม
อำนาจการทำลายค่อนข้างรุนแรงอันนี้เราเรียกว่าดินระเบิด
ครับ
C4 นะครับ ซึ่งเมื่อจุดระเบิดแล้วเนี่ยประมาณปอนด์2ปอนด์เนี่ยมันก็ทำให้อำนาจการทำลายเนี่ย ในบ้านเนี่ยอาจจะพังได้ทั้งหลังนะครับแต่ไม่ใช่
ตัวนี้เป็นดินระเบิดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่
ดินระเบิดที่สามารถเอาไปบรรจุ
ได้หมดนะครับ
ทุกรูปแบบเลย
ใช่ครับ เป็นดินระเบิดอันนี้ก็สามารถที่จะทำลายแล้วก็มีหลุมระเบิดค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำให้แรงอัดของมันเนี่ย
ครับ
ทำให้บ้านเนี่ยอาจจะพังได้นะครับ
ทีนี้ดินระเบิดประเภทนี้เนี่ยอันตรายที่สุดเนี่ย หน่วยงานในบ้านเรามีใช้ไหมฮะ
ก็ปกติแล้วตามพรบเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดเนี่ย
ครับ
พ.ศ. 2490เนี่ยก็ห้ามผู้ใดครอบครองไว้อยู่แล้ว นะครับเพราะถ้าผู้ใดครอบครองไว้ก็มีความผิดนะครับ
ครับ
แต่ทีนี้ที่ ที่ทุกวันนี้ก่อเหตุบางทีก็อาจจะหาวัสดุเอามาจัดทำหรือเอานำเข้ามาหลบหลีกเลี่ยงเจ้าหน้าที่เอามาทำมาใช้ก่อเหตุลักษณะนี้
แต่สนใจอยู่อย่างหนึ่งนะที่เกิดเหตุล่าสุดเนี่ย
ครับ
RTD ไฟเนี่ยบ้านเราในหน่วยงานบ้านเราไม่มีนะนี่มันเล็ดลอดมันยังไงพอทราบไหม
ไม่มีครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ ที่อย่างจากการตรวจสอบเนี่ยก็อาจจะ แนวตามแนวชายแดนนะครับมีการเล็ดลอดมีการขายในตลาดมืดอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ที่จะเล็ดลอดเข้ามานะครับส่วนว่าจะมาเขาก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงเจ้าที่ตรวจสอบตามด่านอยู่แล้วนะครับเขาก็อาจจะมาสภาพที่ไม่ปกตินะครับ
แล้วก็การลงมือทำงานคล่องตัวด้วยเพราะลูกไม่ใหญ่มาก
ครับ
ฮะนี่ก็มีมาหลากหลายประเภทเลยทีนี้แต่ละครั้งเมื่อมีการ คนร้ายก่อเหตุเนี่ย หน้าที่ของผู้กำกับเองเนี่ยสามารถรู้เลยใช่ไหมว่าเป็นระเบิดชนิดใด
คือหลังจากคือจริงๆแล้วเหตุที่เกี่ยวข้องกับระเบิดเนี่ยมันก็มีตั้งแต่ขู่ลอบวางระเบิดไปพบวัตถุต้องสงสัย
ครับ
แม้กระทั่งไปเจอเหตุระเบิดแล้วหรือแม้กระทั่งไปพบระเบิดมันมีหลายเหตุที่เกี่ยวข้องนะครับแต่นี้เจ้าที่เราเนี่ยนะครับก็เตรียมความพร้อมตลอด 24 ชั่วโมง นะครับภารกิจก็เรื่องตั้งแต่การไปตรวจพื้นที่นะครับถวายความปลอดภัยไปเรื่องของการเก็บกู้วัตถุระเบิดไปเอาวัตถุระเบิดมาไปตรวจสถานที่เกิดเหตุ เจ้าที่ทุกคนเนี่ยก็ได้รับการฝึกอบรมมาอย่างดีนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศซึ่ง จะต้องใช้ประสบการณ์ของเขานะครับในการที่จะเข้าไปทำงานนะครับรวมถึงที่จะเข้าไปเก็บระเบิดออกมานะครับเพื่อความปลอดภัยของประชาชนนะครับพอเราได้รับแจ้งเร็วที่สุดหรือได้รับแจ้งอย่างเร็วเราก็สามารถรีบไปเก็บเร็วมันก็ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
มีชนิดไหนไหมครับผู้กำกับครับที่ว่าเมื่อคนร้ายก่อเหตุแล้วเนี่ยไม่สามารถเก็บร่องรอยไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเป็นระเบิดชนิดนี้
คือถ้าจากการระเบิดสมบูรณ์นะครับแล้วก็จากการระเบิดที่เต็มอานุภาพเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็สามารถเก็บได้ส่วนหนึ่งแต่บางทีมันก็ ค่อนข้างยากเพราะบางทีสะเก็ดที่ระเบิดเราเห็นเป็นลูกๆอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
พอระเบิดแล้วเนี่ยเหลือเป็นชิ้นเล็กๆเพราะฉะนั้นผู้ตรวจที่เกิดเหตุเนี่ยรวมถึงเจ้าที่ EOD เนี่ยก็จะต้องมีความรู้ความสามารถเฉพาะนะครับทำให้รู้เลยว่าระเบิดที่ระเบิดเป็นระเบิดอะไร ซึ่งตรงนี้บางทีเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะครับแล้วคนที่เข้าไปดูเนี่ยก็ต้องอาศัยประสบการณ์ต้องเคยผ่านงานมาค่อนข้างเยอะบางทีไปดูในที่เกิดเหตุบางทียังไม่ทราบนะครับว่าเป็นอะไร
ฮะ
ก็ต้องอาศัยความชำนาญแล้วก็ประสบการณ์ของเจ้าหน้าที่ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
เอาขนาดเล็กๆสุดเนี่ยอย่างเช่นกลุ่มวัยรุ่นก่อเหตุระเบิดปิงปองเนี่ยง่ายเลย
ใช่ครับก็คือถ้าระเบิดปิงปองเนี่
อันนี้คือผลิตกันเอง
ยคือเขาก็ใช้เอาระเบิดมาดัดแปลงไปซื้อพวกตัวของระเบิดปิงปองนะฮะตัว
ครับ
ของพวกประทัดยักษ์ หรือแม้กระทั่งประทัดเนี่ยเอามาดัดแปลงทำเป็นระเบิดอย่างเงี้ยพอระเบิดเอาไปขว้างปาเสร็จพอระเบิดเราก็ไปดูที่เกิดเหตุเราก็จะสามารถวิเคราะห์ได้ว่ามันเป็นระเบิดชนิดใดนะครับบางครั้งเนี่ยเขาก็พยายามทำหลบเลี่ยงหรือไม่ให้เรารู้ว่ามันเป็นระเบิดอะไรก็มีนะครับ
เอาเป็นว่าทุกประเภททุกชนิดเนี่ย เมื่อคนร้ายก่อเหตุเนี่ยสามารถรู้
เราเรียนข้อเท็จจริงว่าเราสามารถตรวจพิสูจน์ได้นะครับว่าระเบิดชิ้น
ครับที่มาที่ไปแล้วก็ส่งเรื่องราวให้กับหน่วยงานรับผิดชอบต่อไป
ครับ ก็หน่วยสืบสวนก็จะเป็นหน่วยที่จะทำหน้าที่ต่อจากเรา
ครับ
นะครับในเรื่องของการหาตัวคนร้ายนะครับมาลงโทษนะครับ
ทีนี้ผู้กำกับครับกรณีที่ ประชาชนเองนะกังวลมากช่วงนี้นี่ มีการขู่นู่นนี่นั่นบ้างจริงหรือไม่ก็ไม่ทราบเขามีส่วนที่จะไปตรวจสอบแจ้งเบาะแสหรือว่าต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อเขาต้องพบกับวัตถุต้องสงสัย
คืออันดับแรกนะครับผมก็ให้เทคนิคในเรื่องของการสังเกตก่อนนะครับ ว่าเวลาเราไปเจอวัตถุต้องสงสัยเนี่ยหรือเราเคยไปเจอเรื่องระเบิดเนี่ยเราจะมีหลักในการสังเกตยังไงแล้วเราจะแจ้งยังไงผมก็เลยมีข้อ หลักการสังเกตให้ง่ายๆนะครับ4ข้อข้อแรกคือไม่เคยเห็นข้อที่2ไม่เป็นของใครข้อที่3ไม่ใช่ที่อยู่ข้อที่4ดูไม่เรียบร้อย อันแรกเนี่ยคือไม่เคยเห็นคือเราอาจจะเคยเห็นตัวอย่างระเบิด แต่เวลาในข้อเท็จจริงในชีวิตประจำวันเนี่ยเราอาจจะไม่เคยเห็นของสิ่งนี้มาก่อน เราต้องคิดและเราต้องสงสัย อย่าไปหยิบยกหรือไปเคลื่อนย้ายไปอยากรู้อยากเห็นอย่างเงี้ยมันอาจจะเราอาจจะเป็นเป้า
สิ่งที่ไม่เคยเห็นอยู่นิ่งๆก่อน
มาก่อน ใช่ครับ
อย่าเพิ่งเข้าไปใกล้
ใช่ครับข้อที่2 เนี่ย
นะฮะ
ตรวจสอบแล้วไม่เป็นของใคร
ครับ
คือคำว่าไม่เป็นของใครในที่นี้เนี่ยคือเราตรวจสอบแล้วไม่มีใครเป็นเจ้าของเราต้องสงสัยทันทีอย่าไปอยากได้ของเขาเอาของเขามาอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าของทุกอย่างมีเจ้าของหมด
อืม
ส่วนใหญ่นะครับตรวจสอบให้ดีส่วนใหญ่จะมีเจ้าของไม่ว่ากระเป๋าถือรถหรือกระเป๋าหูหิ้วอะไรมีเจ้าของหมดนะครับส่วนใหญ่มีเจ้าของหมด
ครับ ฮะ
แต่ถ้าเราตรวจสอบแล้วไม่มีเจ้าของเมื่อไหร่นั่นแหละก็ให้สงสัย
นี่ประชาชนอาจจะงงเอ๊ะตรวจสอบยังไงอ่ะเขาก็ไม่กล้าอยู่แล้วมาเจอสิ่งของต้องสงสัยวางอยู่เนี้ย
ก็คือลักษณะตรวจสอบเนี่ยอาจจะขอความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับตรวจสอบหรือเราก็อย่าไปซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำต่อไปนะครับ
อืม ครับ ครับ
อันที่3เนี่ยก็คือไม่ใช่ที่อยู่ของมันคือของสิ่งนี้กระเป๋าถือต้องมีคนถือไปเอ๊ะทำไมกระเป๋าถือเนี่ยวางอยู่ข้างหน้าบ้านเรากลางสี่แยกต้องสงสัยแล้วเพราะกระเป๋าถือต้องมีคนถือไป
ครับ
ถังดับเพลิงต้องอยู่ที่ที่กำหนด
อืม
ปรากฏว่ามาเจอถังดับเพลิงเนี่ยอยู่ตรงสี่แยกข้างรถเราอย่างเงี้ยมันผิดที่ผิดทางเราก็ต้องสงสัยแล้วข้อที่4ก็คือดูไม่เรียบร้อยคือระเบิดเนี่ยจะดูไม่เรียบร้อยนะครับอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
คือถ้าระเบิดแสวงเครื่องเนี่ยเราเห็นชัดนะครับบางทีเนี่ยดูไม่เรียบร้อยมีสายไฟมีอะไรอยู่
นะฮะ อ๋อ
เนี่ยลักษณะนี้นะครับก็ให้ดูให้สังเกตว่าดูไม่เรียบร้อย
สังเกตไว้ก่อนเลยเฮ้ยมันสิ่งแปลกๆนะไม่เคยเห็นนะฮะอย่าเข้าใกล้เด็ดขาด
<laughs> ครับ ทีนี้ ใช่ครับหลักง่ายๆ4ข้อนะครับทีนี้ทำยังไงเมื่อเจออย่างนี้อันดับแรกเนี่ยตั้งสตินะครับ
ครับ อืม
2ก็คืออย่าไปแตะต้องหยิบยกเคลื่อนย้าย3นะครับแจ้งนะครับเราอาจจะ ไว้ใจ ตำรวจทหารท่านใดเราก็อาจจะโทรไปหรือญาติที่เรารู้จักตำรวจทหารหรือรปภที่อยู่ใกล้เคียงแจ้งเขาก่อน หน่วยตำรวจทหารที่เป็นญาติหรือคนสนิทเราหรืออาจจะเป็นรปภเขาจะโทรไปแจ้งหน่วยตำรวจท้องที่ หน่วยตำรวจท้องที่ก็จะแจ้งมายังหน่วยเก็บกู้ระเบิดเพื่อไปตรวจสอบ
เออ ครับ
หรือเรานึกไม่ออกไม่รู้จักใครก็โทรไปที่ 191 191 ก็จะมีเจ้าที่เตรียมพร้อมนะครับตลอด
ทันทีเลย
24 ชั่วโมงแจ้งไปปุ๊บก็จะแจ้งมาหน่วย
ครับ
EOD หรือตำรวจท้องที่ให้ไปตรวจสอบในเบื้องต้น หลังจากนั้นเราก็ ไปตรวจสอบว่ามันใช่ของจริงหรือไม่ ถ้าใช่เราก็มีขั้นตอนในการดำเนินการอีกเยอะแยะนะครับ
อืม
ตั้งแต่การไปตรวจสอบเข้าไปเอ็กซเรย์เข้าไปทำลายมันเป็นขั้นตอนทางเป็นหลักปฏิบัติของเรานะครับ
ครับโอ้โหได้ความรู้มากมายเลยนะฮะเอาไปเตือนกับประชาชนทั่วไป
ครับ ครับ
นะฮะกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไร
ครับ
นะฮะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับว่าถ้าเจอของที่มันอยู่ไม่ถูกที่
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นวัตถุที่เราไม่คุ้นตาเนี่ยอย่าเข้าไปเลยแจ้งหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงนะฮะเพราะของทุกอย่างเนี่ยเขามีเจ้าของอยู่แล้วแต่เพียงอยู่ไปที่นะฮะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับกับที่มาแนะนำประชาชนนะฮะแล้วก็มาพูดถึงวัตถุระเบิดต่างๆด้วยนะฮะ
ครับ
ที่คนร้ายนั้นมักจะใช้ก่อเหตุ อย่างที่บอกไปนะฮะอาชญากรรมทุกอย่างเนี่ยมักทิ้งร่องรอยนะฮะและหน่วยงานของผู้กำกับนี่ เสี่ยงชีวิตมากเลย
ครับ
นะฮะต้องเรียนรู้ฝึกฝนมาอย่างดีวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับขอบคุณผู้กำกับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
คุณนยาคุณรังสิมาครับ
ครับสวัสดีครับ
ยืนติดตามอยู่เมื่อสักครู่นี้
เป็นไงฮะโอ้โห
แต่ว่าทางที่ดีที่ฉันเห็นหรือท่านผู้ชมเห็นนะคะให้แจ้งเจ้าหน้าที่ชุด
ครับ
EOD ดีกว่านะคะ
ค่ะ
ครับ
ไม่กล้าเสี่ยง
อย่าเข้าไปแตะต้องเองดีกว่าเนาะ
ใช่
ครับ
ค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะส่งท้ายคุณผู้ชมนะคะด้วยภาพของความน่ากลัวแล้วก็อันตรายเหมือนกันถ้าเกิดว่าเจอรูปแบบนี้ในพื้นที่ใดก็ตามนะคะ
นะฮะ
ค่ะ
ไปพร้อมๆกันแต่ว่าก่อนจะลากันไปเดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งค่ะเอามาฝากกันวันนี้เป็นเรื่องของประติมากรรมเกลือ
ค่ะ อืม
เค็มด้วยสวยด้วยนะคะจะเป็นยังไง
ครับ
ค่ะ
จัดกันมาเป็นครั้งที่3 แล้วเดี๋ยวไปชมพร้อมกันแล้วก็เราทุกคนในที่นี้ลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูแลรักษานิดหนึ่งนะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ การชื่นชมของชิ้นงานประติมากรรมเกลือแห่งแรกของประเทศไทยและแห่งเดียวของโลกแล้วนะครับ ก็ยังมีในเรื่องของ นะครับการเรียนรู้การทำนาเกลือจำลองที่ยกมาไว้ในงานนะครับ และนิทรรศการศิลปะการจัดวางหลงรักนาเกลือบ้านแหลมนะครับ จิบเครื่องดื่มเย็นๆฟังดนตรีริมหาดที่ซองพี่จุ้ยสุบุญเลี้ยงจะมาเสวนานะครับเรื่องการท่องเที่ยว